สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าว
เล่าหุ้นครับผม
เจอพวกเราสองคนอีกแล้ว และครั้งนี้จำได้ไหมว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราไปทะเลกัน
ใช่ครับผมนะ
เราไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ที่ปรึกษาการเงิน
การปรับ อ่านะเรียกรวมถึงการปรับโครงสร้างของ APM ด้วยนะเรียกว่าพี่เอ็มพี่ป้อมเนี่ยเขาปล่อยมือแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะเรียกว่าให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาทำแบบบุกทะลวงฟันกัน
ใช่ ใช่ให้ ซี อี โอ คิมเป็นคนจัดการ
ใช่แกก็ไปอยู่ฉากหลังแบบโอ้โหเป็นเงาหลังนี่กว่าเว้ยคอยกำหนดชะตาว่าภาพรวม
<laughs> ครับ ครับ
นะมาวันนี้นะเราก็อยู่กับทางพี่ป้อมเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับพี่ป้อมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ได้เจอกัน้นานเลยนะ
โอ
ใช่ครับ
โอ้นะ
น่าจะประมาณ
เกือบครึ่งปี
ครับประมาณนี้ครับก็ดีใจได้เจอแล้วก็ยังนึกถึงเสมอว่า APM เป็นที่รู้จักของนักลงทุนและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็เกิดจากการออกรายการทีวีอย่างนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ถือว่าวันนี้มีโอกาสเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช่ไหมได้มีโอกาสเจอแล้วก็ได้พูดคุยกันว่า APM จากนี้ไปคิดยังไงและมีแนวทางยังไงเราจะได้สนทนากันครับ
อ่านั่นเราบางคนที่จั่วไปแล้วว่าเฮ้ยเขาปรับโครงสร้าง
ใช่ครับ อืม
นะเดี๋ยวปีนึงแล้วกัน
ครับ
พอใจไหมมันบรรลุเป้าหมายไหมเฮ้ยเราปล่อยมือแล้วเขาทำหน้าที่โอ้ดีกว่าคาดเหนือกว่าคาดพอมีตบรางวัลใหญ่ให้
อืม โอ้โห
ที่จริงถามว่าปล่อยมือไหมไม่ได้ปล่อยนะครับที่จริงอ่ะยังจับส่วนอื่นอยู่นะครับนะครับคือจริงๆอ่ะในฐานะที่เป็นประธานบริษัทในฐานะที่เป็น ผู้ก่อตั้ง APM แล้วกันก็จึงอยากจะให้
ครับผม
APM มีทิศทางจากนี้ไปอีกสามปีในในการเติบโตเนี่ยอย่างยั่งยืนคราวที่แล้วเราบอกแล้วว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะวางแผนบริษัท APM หรือ Asset Pro Management เนี่ยระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์เราก็ถือว่าเราต้องการทำให้ APM เป็นสถาบันหรือหน่วยงานหนึ่งที่เป็น Capital Market ในเชิงของที่ปรึกษาการเงิน
ครับผม
และอาจจะต่อยอดอย่างอื่นไปด้วยจึงทำให้ น้องๆทีมผู้บริหารเองได้มีการคิดว่าเรานอกเหนือจากจะเป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงินให้บริการทางด้านการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ที่ปรึกษาการเงินนำบริษัท ออกหุ้นกู้ที่ปรึกษาการเงินสำหรับการหาผู้ร่วมทุนจอยเวนเจอร์หรือการควบรวมกิจการหรือแม้แต่การปรับโครงสร้างหนี้กิจการต่างๆเราก็ทำแต่จากนี้ไปเนี่ยมันมีเห็นโอกาสทิศทางที่เติบโตมาก
ครับผม
ต้องเรียนว่านับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปรียบเทียบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า APM มีอัตราการเจริญเติบโตมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในมิติของ บรรทัดสุดท้ายคือผลประกอบการ
โอ
แล้วก็เชื่อว่าในปี
้
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปีนี้ก็จะมีทิศทางเติบโตดีกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในทิศทางน่าจะโต ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ไม่
ที่เรียนอย่างนี้ก็หมายความว่า เรามีโครงสร้างองค์กรที่ดีเช่นเรามี ซี อี โอ คิมซึ่งเป็น ผู้บริหารคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถ และก็มี หัวหน้าทีมหลักไม่ว่าจะเป็น กรรมการผู้จัดการสุพลค้าพอดี กรรมการผู้จัดการมัทุรสหรือพี่ต้อ แล้วก็รองกรรมการผู้จัดการสุริยาหรือออมสามทหารเสือเนี่ยก็จะมีกิ่งย่อยในการดำเนินธุรกิจออกไป
อื
เพราะฉะนั้นในปี
ม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็เชื่อว่าทิศทางของการเป็นที่ปรึกษาการเงินในเรื่องของการระดมทุนมันส่งผลถึงรายได้ของแผนงานของ APM ด้วย ก็เชื่อว่าจะเติบโตอย่างน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะบรรทัดสุดท้ายที่เราเรียกว่าผลประกอบการหรือกำไรสุทธิของกิจการนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยเราในฐานะที่เป็นผู้บริหารก็ดีใจ
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ดีใจครับ
อืมนะเรียกว่าโอ้โหเรียกว่าปีหกหกหรือปีกระต่ายนะว่าโตร้อยเปอร์เซ็นต์
กระโดดดิ้งดิ้งเลย
ก็ก็น่าจะนั้นพี่ป้อมเกิดปีหนูครับหนูหนูกับกระต่ายนี่มันน่าจะเป็นปีที่โอกาสที่จุด
เออ
take off ที่ดีมาก เพราะว่าหลังจากโควิด สองสาม ปีที่ผ่านมา เราในฐานะ APM เราไม่ได้หยุดนะครับก็ทำงานไปต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น ซี อี โอ คิมเขาก็มีการวางแผนกลยุทธ์ในเชิงการเงินว่าออกหุ้นกู้ออกหุ้นสามัญเพื่อเป็นที่ปรึกษาการเงินในการระดมทุนแล้ว รวมทั้งในฐานะพี่ป้อมดูแลกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี พี่ป้อมก็โฟกัสในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม บี ด้วยครับ
อืมอ่ะพูดถึง ซี แอล เอ็ม วี แล้ว
ครับ
พี่ป้อมช่วยฉายภาพหน่อยว่าที่เราไปปักธงทั้งนะทั้งลาวนะทั้งกัมพูชาอ่าเป็นยังไงบ้างตรงจุดนี้
ลาว กัมพูชา
ในภาพรวมของกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี เนี่ย มีตลาดหลักทรัพย์เกิดขึ้นประมาณ สิบสอง ปีที่ผ่านมา
ครับ
โดยเฉพาะสปป.ลาว เราเรียกว่าลาว Stock Exchange เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบ คศนะครับ แล้วก็กัมพูชาก็คศสองพันสิบเอ็ด แล้วก็ส่วนเมียนมาก็ตามมา ส่วนเวียดนามเนี่ยมีมาประมาณสักรวมๆเกือบสามสิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นกลุ่มประเทศต่างๆที่เราเห็นว่า ซี แอล เอ็ม บี เนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องเอ่อตลาดทุนค่อนข้างมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในทิศทางจากนี้ไป APM ในฐานะที่เป็นผู้บุกเบิกในประเทศ ซี แอล เอ็ม บี เราก็โฟกัสที่ประเทศกัมพูชานะครับ และประเทศลาว ซึ่งก็ถือว่าจากนี้ไปเราจะนำบริษัทในกลุ่มประเทศลาวและกัมพูชานำมาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทย
โอ้
เราเรียกว่า Dual Listing หรือจดทะเบียนสองตลาดแล้ว
โอ
และเรากำลังคุยนโยบายกับทาง
้
ซี อี โอ คิมว่าเราจะเอา primary market ก็คือเอาบริษัทที่จะยื่น filing ในประเทศไทยระดมทุนเลย โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็น Logistics Infrastructure ธุรกิจพลังงาน ธุรกิจที่เป็นการระดมทุนขนาดใหญ่เนี่ยประเทศไทยโดยเฉพาะสำนักงานกลตและตลาดทรัพย์เปิดกว้างที่เปิดให้กลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี นำบริษัทเข้ามาระดมทุนหรือยื่น filing ในประเทศไทยได้ ซึ่ง APM เรามีบุคลากรประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คน เราถือว่าเรามีความพร้อมในเรื่องบุคลากรอันนี้ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ประกอบการไทยที่ไปลงทุนในกลุ่มประเทศลาว กัมพูชา สนใจที่จะเอาบริษัทมาจดทะเบียนในประเทศไทย อาจจะตั้งในลักษณะ Holding Company แล้วก็ยื่น filing โดยใช้ Holding Company ยื่น อันนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นทิศทางที่น่าสนใจสำหรับผู้ประกอบการไทยที่ไปลงทุนในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี แล้วอยากจะใช้ตลาดทุนในประเทศไทย เนื่องจากประเทศไทยมี volume ในการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ วันหนึ่งจำนวนค่อนข้างมาก
ครับผม
อย่างน้อยๆก็ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ก็ถือว่าอยู่ใน volume ที่ดี และมีการซื้อขายที่สภาพคล่องที่ค่อนข้างดี นักลงทุนต่างต่างชาติหรือทั่วโลกให้ความมั่นใจ เพราะฉะนั้น เราในฐานะที่ปรึกษาการเงิน เราอยากจะทำให้กลุ่มประเทศต่างๆเนี่ยใช้ตลาดทุนไทยในมิติของ primary market แล้วเป็น secondary market หรือ dual listing ด้วย อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านครับ
อืมครับผม ครับผมนั่นคือพี่ป้อมที่เขาวางแผนเอาไว้นะแต่ว่าความที่จะเห็นของจริงเป็นรูปเป็นร่างเนี่ย
ครับ เออเห็นว่าไร
เออปีนี้หรือว่าอีกปีสองปีเราน่าจะได้เห็นสิ่งที่เราแบบว่าอยากเห็นตรงจุดนี้ฮะ
ครับ ในประเทศกัมพูชาตอนนี้เรากำลังทำ Dual Listing หนึ่งบริษัท และก็ Primary Listing หนึ่งบริษัท Dual Listing เราโฟกัสอยู่ตัวธุรกิจที่เป็น นิคมอุตสาหกรรม ส่วน Primary Listing เรากำลังโฟกัสอยู่ที่ธุรกิจ Food and Beverage อาหารและเครื่องดื่ม แล้วก็ในประเทศ
ครับผม
ลาวเราก็โฟกัสในธุรกิจที่เป็น State Owned Enterprise หรือรัฐวิสาหกิจ ซึ่งอาจจะมีการระดมทุนในรูปแบบต่างๆ หรือการหาผู้ร่วมทุน
ครับผม
และขณะเดียวกันบางบริษัทอาจจะใช้ตลาดทุนไทยมา Dual Listing ในประเทศไทย ซึ่งขณะนี้เนี่ยสปป.ลาวมีบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์อยู่ สิบเอ็ด บริษัท บริษัทใหญ่ๆก็คือ อี ดี แอล Gen
ครับผม
ธนาคาร บี ซี แอล อันนี้เป็นต้น อย่างในกัมพูชาก็มีบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ขณะนี้อยู่ที่ สิบหก บริษัท ก็มีบริษัทหลายบริษัทที่มีขนาดใหญ่ เช่น สีหนุพอร์ต ซึ่งเป็น Deep Sea Port เป็นของรัฐบาลแปรรูปแล้วระดมทุนผ่านตลาดทุนแล้ว ก็มีโอกาสจะขยายตรงนี้ หรือ พี พี เอส อี แซด พนมเปญ Special Economic Zone ก็เป็นบริษัทหนึ่งที่เราได้มีโอกาสเข้าไปคลุกคลีในการทำงานอยู่ เพราะนั้นก็มีโอกาสในขณะเดียวกันลูกค้ารายใหม่ผู้ประกอบการรายใหม่ ซึ่งขณะนี้เราเข้าไป ถ้าเราพูดถึงก็คือธุรกิจ Food and Beverage ก็คือบริษัทที่เราเรียกว่า United Food Group หรือทำธุรกิจในนาม Park Cafe เป็นร้านอาหารเบอร์หนึ่งของประเทศกัมพูชาอย่างนี้เป็นต้น มี ยี่สิบ สาขา และมีแฟรนไชส์ที่เป็นพิซซ่า แล้วก็ธุรกิจอื่นๆจากนี้ไปต้องการระดมทุนขยาย เอ พี เอ็ม ในฐานะเป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงิน ก็พร้อมที่จะดึงเอาบริษัทพวกนี้มา primary listing ที่นี่ และ dual listing ที่นี่ เพราะว่า เอ พี เอ็ม ไทยเรามี license ในการยื่น filing ต่อบริษัทต่างๆ
ครับผม
ในกลุ่มประเทศ ซี แอล วี พี ส่วนเวียดนามก็ไปมาไปกับผู้บริหาร ซี อี โอ คิมนั่นแหละก็ไปดูช่องทางว่า
ครับผม
บางบริษัทสนใจจะมา Dual Listing ก็เปิดโอกาส หรือบางบริษัทจะสนใจร่วม Joint Venture กับบริษัทจดทะเบียนในประเทศไทย
ครับผม
ซึ่งเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาก็เดินทางไปกับบริษัทจดทะเบียนก็ไปเห็นโอกาสแล้วว่าสร้างทางเลือกอย่างไรบ้าง เพื่อให้โอกาสเกิดขึ้นนะครับสำหรับประเทศเมียนมาเราเป็นที่ปรึกษาบริษัทหนึ่ง ซึ่งมีธุรกิจโรงงานอยู่ในประเทศเมียนมาเป็นงานทางด้าน fabrication งานทางด้าน galvanize เหล็ก galvanize ซึ่งขณะนี้เขาคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีหลังจากโควิดลงตัวสถานการณ์การเมืองลงตัวแล้วเนี่ยบริษัทพวกนี้ก็จะมีทิศทางที่เติบโตก็จะใช้โอกาสในช่วงนี้หาผู้ร่วมทุนแล้วก็ผลักดันใช้โอกาสตลาดทุนในประเทศไทยหรือประเทศเมียนมาเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี ก็จะทำให้เห็นว่านอกจาก เอ พี เอ็ม ไทยทำบทบาทในประเทศไทยแล้วมี ไอ พี โอ จำนวนหนึ่งแล้ว และยังช่วยผลักดันให้กลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี ใช้ตลาดทุนไทยในการระดมทุนทั้ง primary market ซึ่งเป็นการระดมทุนในการยื่น filing นี่หรือ secondary market ก็คือระดมทุนในกลุ่มประเทศเขาแล้ว และขายหุ้นเพิ่มทุนมาจดทะเบียนในประเทศไทย ซึ่งเราเรียกว่าจดทะเบียนสองประเทศหรือ dual listing อันนี้ก็เป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนด้วยครับ
ครับผมนี่คือช่องทางรายได้ของ เอ พีเอ็ม
โอ้โห
เนาะพูดง่ายในประเทศก็ลุกนะต่างประเทศก็ลุกยิ่งกว่าลุกอีกตรงนี้
ใช่ ก็เลยไม่แปลกใจนะว่าทำไมถึง bottom line แบบโอ้โห โดดได้ขนาดนี้
ก็ถือว่าวันนี้ต้องขอบคุณทางทีมงานแล้วก็ผู้บริหาร
ครับ
เอ พี เอ็ม ทุกคน เอ พี เอ็ม เราจะครบรอบเอ่อยี่สิบห้า ปี กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ทิศทาง เอ พี เอ็ม จะไปอย่างสดใสและจากนี้ไปอีกสามปีบวกลบเนี่ยเราวางแผนระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราก็อยากเติบโตในมิติหนึ่งเราทำบทบาทที่ปรึกษาการเงินแล้วอีก
ครับ
ครับผม
มิติหนึ่งเราก็เราระดมทุนของเราเพื่อ เอาเงินทุนไปขยายธุรกิจถามว่าขยายอะไรเราคงมีวิธีการคิดว่าเอ๊ะเราเห็นโอกาส เอส เอ็ม อี ในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราระดมทุนก้อนหนึ่งและตั้ง fund ขึ้นมายกตัวอย่างเช่นมี เอ พี เอ็ม พี อี Fund เป็นการระดมทุนก้อนมาแต่เราถือหุ้นบางส่วนแล้วไปร่วมลงทุนกับกลุ่มนักลงทุนอื่นๆแล้วก็มีผู้บริหารกองทุนที่เก่งสามารถมองลงทุนที่เป็นหุ้นก่อนเข้าตลาดหลักทรัพย์เราเรียกว่า pre ไอ พี โอ ก็จะทำให้เงินทุนของผู้ประกอบการ
อืม
เอส เอ็ม อี สามารถขยับและก็มีสภาพคล่อง
ครับผม
แล้วพอเราเตรียมความพร้อมสัก สาม สี่ ห้า ปีเข้าระดมทุนในตลาดทรัพย์ส่วนเงินลงทุนที่เราเข้าไปก็ได้จาก ดีเวเดนหรือเงินปันผลจากบริษัทนั้นแล้วก็อาจจะกำไรจากการ
ครับผม
capital gain คือกำไรจากการลงทุนได้ด้วย อันนี้ก็เป็นเป้าหมาย เพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกที่ key man หรือผู้บริหาร APM คิดอยู่ทุกวันนี้ว่าภายใน สาม ปีไม่นานเกินรอนะครับ เราเตรียมความพร้อมเพราะว่า APM ใช้ผู้สอบบัญชีอยู่ใน list กลตแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
วันนั้นก็เชื่อมั่นว่าภายใน สองสาม ปีนี้จะมีทิศทางที่ไปอย่างที่เราวางแผนไว้ครับ
ครับผมนั่นคือเส้นทางการเติบโตของ APM ต้องบอกเลยว่าโอ้
ครับ
ใช่
เป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะเรียกว่าแผนการของ APM เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าแหม่ยิ่งใหญ่อลังการ
ช่วยช่วยให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยฟื้นแล้วก็มีเงินในการระดมทุนช่องทางหลายๆ
ใช่ครับผม
ครับ
ทางมากขึ้นด้วย
อ่าผมว่าตรงจุดนี้อยากให้ทางพี่ป้อมเองช่วยมีอะไรฝากไปถึงแฟนคลับนะอ่าทั้ง
ครับ ครับ
เอฟ ซี เก่าและใหม่และกำลังจะเป็น เอฟ ซี ของ APM หน่อยครับผม
ก็ในฐานะที่เป็น ผู้บริหารของบริษัท APM หรือ Asset Pro Management มองว่า ชีวิตของเราเดินทางมาสายตลาดทุนแล้ว มีโอกาสผลักดันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ใช้ตลาดทุนในการเจริญเติบโตจากการระดมทุนที่เราเรียกหุ้น ไอ พี โอ แล้ว หรือจะออกหุ้นกู้ต่อไปหรือออกใบสำคัญสิทธิ์ในการลงทุนวอลเลนแล้วเนี่ยเรายังให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการบริหารการจัดการ ว่าทำอย่างไรจะทำให้ธุรกิจเจริญเติบโตในมุมหนึ่งก็คือทำให้นักลงทุนมองเห็นโอกาสการลงทุนบริษัทพื้นฐานดีๆที่ APM เป็นบริษัทที่ปรึกษาการเงิน จะมีหุ้น ไอ พี โอ ที่น่าสนใจหลายบริษัทซึ่งมีชื่อชื่อดังๆออกไป ก็อยากให้เพื่อนนักลงทุนติดตามจากการที่ APM จะมีการโรดโชว์หรือนำเสนอหุ้นให้กับนักลงทุนในจำนวน สิบห้าถึงสิบหก จังหวัด และในกลุ่มประเทศ สิงคโปร์ฮ่องกงหรือประเทศจีนหรือญี่ปุ่น อันนี้ก็เป็นบทบาทหนึ่งที่ทาง APM ขยันในการโรดโชว์หรือนำเสนอให้นักลงทุน ในฐานะผู้บริหารระดับสูงก็ต้องทำงานเพื่อให้ผลงานออกมาดี แล้วก็เชื่อมั่นนะครับว่าหุ้นทุกตัวที่ APM เอาเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์มีขบวนการกลั่นกรอง มีการจัดโครงสร้างที่ดี และก็มีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถในการดำเนินธุรกิจ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับนักลงทุน ซึ่งก็คงขอบคุณนักลงทุนที่เป็นแฟนคลับ และนักลงทุนที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่า เอฟ ซี ของ APM ที่ติดตามข่าวสารตลอดเวลาครับ ขอขอบคุณครับ
ครับผมนั่นคือพี่ป้อมนะเรียกว่านี่คือรายการ
อ่ะ ครับ คุยข่าว
คุยข่าวเล่าหุ้นนะครับผมเรียกว่าเป็น อี พี ที่ เปิดศักราชแล้วกันนะพูดง่ายๆนะครับ
ใช่ใช่เปิดเปิดเปิดเลยเปิดคนแรกเลย
อ่าคนแรกเลยเอางี้แล้วกันนะเรียกว่าเราทั้งสองคนต้องขอตัวอำลาท่าน
อือฮึ
ผู้ชมพวกเรารวมถึงพี่ป้อมด้วยเป็นคนที่สามครับผม
ครับ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณ
ครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ